สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรเข้มข้นโอเคเฮอร์เบิล
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ สุดเศร้าครอบครัวรับศพครูเจี๊ยบเหยื่อกระสุนลูกหลงนักเรียนตามยิงคู่อริย่านคลองเตยที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาก่อนเคลื่อนร่างไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุพรรณบุรีขณะที่แม่ครูเจี๊ยบเรียกร้องตำรวจจับคนร้ายให้ได้อยากถามฆ่าลูกแม่ทำไมวอนกลุ่มนักเรียนอาชีวะถ้าอยากตีกันให้ไปตีกันในโรงเรียนคนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อน
ถ้ามันดูอยู่นะให้มันมากราบตีนแม่ด้วย แล้วจะถามมันจะจับมือมันถามจับหน้ามันถามว่าทำลูกแม่ทำไม แม่ส่งเสียลูกเรียนเนี่ย สั่งสอนให้ลูกทำมาหากินนะไม่ได้เป็นรังแกคนอื่นเขานะจะบอกว่ามึงอยากเป็นนักเลงมึงไปยิงกันในวิไลเลยที่มึงเรียนนะ มึงไปฟันกันต่อหน้าอาจารย์ที่สอนมึงเลย จะพูดกับมันอย่างเงี้ย
ด้านแฟนหนุ่มเผยมีแพลนจะแต่งงานปีหน้าไม่มีลางสังหรณ์จะต้องสูญเสียรับยังช็อกกับเหตุการณ์ก่อนเผยคำพูดสุดท้ายที่พูดคุยบอกให้ดูแลตัวเองให้ดี
ช่วยยื้อไว้ก่อน ตอนนั้นเหมือนเขากำลัง ซี พี อาร์ อยู่ปั๊มหัวใจอยู่ครับ แล้วผมไม่เคยเห็นเจี๊ยบเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ แล้ว ช่วงที่เขาปั๊มหัวใจเขาหันหน้ามาแล้ว คือเขามองมาตาเขายังไม่หลับอ่ะ ผมก็ทำใจไม่ได้ครับ ก็เลยขอเขาออกไปก่อน ใช่ผมไม่เคยเห็นเจี๊ยบอยู่ในสภาพแบบนี้ไงผมก็เลยรับไม่ได้ คือไอ้ปัญหาเรื่องของเด็กช่างเนี่ย ผมเองอ่ะก็ก็เห็นมาตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นเนาะก็เห็นมันมีอย่างนี้มาตลอดครับ เราก็ไม่เห็นจะมันจะดีขึ้นเลย ตอนนั้นเหมือนเขากำลัง
ผู้บังคับการนครบาลห้า เรียกประชุมชุดทำงานล่าตัวมือยิงนักศึกษาปีหนึ่งและครูเจี๊ยบเผยอาจมีความคืบหน้าเร็วๆนี้มุ่งปมประเด็นขัดแย้งเรื่องสถาบันเป็นพิเศษส่วนรูปพรรณสันฐานของคนร้ายอยู่ระหว่างสืบสวนรวบรวมคาดเตรียมออกหมายจับผู้ก่อเหตุสองคน ด้านเกณิกาเผยรัฐบาลแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งถึงการสูญเสียบุคลากรครูเตรียมบูรณาการหลายกระทรวงหามาตรการไม่ให้เกิดเหตุซ้ำกำชับสธเร่งช่วยเหลือ ผู้การพัทลุงเพิ่มแผนปฏิบัติการล่าตัวแป้งนาโนดส่งกำลังตชดค่ายนเรศวรกว่า สามสิบ นายขึ้นฮอสมทบกำลังในป่าขณะที่ด้านล่างริมเทือกเขาจัดกำลังคุมเข้มลำธารทุกสายด้านบิ๊กก้องเชื่อเสี่ยแป้งยังซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาบรรทัดให้คำมั่นหากมอบตัวจะไม่วิสามัญสั่งปูพรมล่ายอมรับเป็นพื้นที่อันตรายหาตัวยาก
เต็มที่แล้วกันที่จะที่จะตามหาตัวตัวเนี้ยแต่ตอนนี้ตัวเขาต้องหลบหนีในป่าเนี่ยเขาก็ได้รับทุกระดับหนึ่งนะก็แต่เราก็ยังพยายามอยู่นะครับจริงๆก่อนที่เราจะเข้าไปในป่าเนี่ยเราก็มีการสืบสวนมาระดับหนึ่งแล้วเราถึงจะล็อกเป้าได้นะครับซึ่งตอนที่เข้าไปเนี่ยเราก็ได้ได้ เฉียวเฉียวกับเขาแหละ แต่ปัญหาคือมันเป็นมีหมาเห่าก่อน เออคือพอหมาเห่าก็เราก็เลยมันก็เลยรู้ตัวมันก็เลยขยับก่อนประเด็นประเด็นมันอยู่ตรงนั้น
ส่วนรัฐมนตรีทวีระดมทีม สี่ร้อย คนช่วยล่าที่เขาบรรทัดเผยเป็นจุดซ่อนโจรเป็นจุดโจรซ่อนตัวในตำนานตั้งค่าหัวหนึ่งล้านบาทขอประชาชนแจ้งเบาะแส ระทึกกลางเมืองสิงห์บุรีหลังขาใหญ่ประจำจังหวัดพาลูกน้องยกพวกบุกร้านหมูกระทะหวังเคลียร์ใจเด็กเสิร์ฟคู่อริเปิดศึกรัวยิงกันสนั่นร้านกว่า สามสิบ นัดขณะที่ลูกพี่เจอยิงสวนดับลูกน้องเจ็บสามรายก่อนเพ่นหนี ด้านตำรวจวันมีการล้างแค้นของสองกลุ่มเร่งจับกุมดำเนินคดีก่อนจัดกำลังเฝ้าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวันยกพวกปะทะกันอีกรอบเพื่อแก้แค้น แขนแทนลูกชายวัย สิบสาม ปีหลังถูกคู่กรณีรุมทำร้ายบาดเจ็บขณะที่ผู้ใหญ่บ้านตามสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยแต่ไม่เป็นผลมีหนำซ้ำบิดรถมอเตอร์ไซค์ท้าทายเสียงดังก่อนซิ่งหนีด้านพ่อเด็กสุดแค้นเหมือนโดนหยามขับรถกระบะตามหวังเอาตัวมาขอโทษสุดท้ายเสียหลักพุ่งชนรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาม หนึ่งรายในนั้นขาขาดขณะที่คนขับกระบะยันไม่มีเจตนาพุ่งชนล่าสุดตำรวจเตรียมเรียกทั้งสองฝ่ายให้ปากคำกทมเอาจริงชัชชาติลงพื้นที่ตั้งด่านสุ่มตรวจรถบรรทุกน้ำหนักเกินร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางหลวงใช้อุปกรณ์ชั่งน้ำหนักเคลื่อนที่เพื่อวัดน้ำหนักรถบรรทุกโดยจะเวียนสุ่มตรวจทั่วกรุงเทพมหานครแบบนี้ทุกวันก่อนกำชับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและโปร่งใสชี้ผิดก็ว่าไปตามผิดพร้อมจี้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายไม่อยากจับดำเนินคดีแต่การแต่เป็นการเพื่อความปลอดภัยของประชาชน หมากปริญและคิมเบอรี่จัดงานวิวาห์ที่ไทยชื่นมื่นบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักท่ามกลางสวนกุหลาบสีขาวกว่า หนึ่งหมื่น ดอกผู้บริหารช่องสามผู้จัดละครเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงร่วมงานแสดงความยินดีเพียบทั้งคู่เผยชีวิตคู่สามีภรรยาดีมากเลยสามารถทำอะไรก็ได้แบบเปิดเผยจูบแบบเป็นร้อยเป็นพันครั้งก็ทำได้แพลนมีลูกอีกสองปีชีวิตหลังแต่งหอมแก้มกันทุกเช้า
หอมแก้มตอนตื่นนอนเขาจะแบบจะซีเรียสมากค่ะ ถ้าไม่หอมนี่คือแบบ
ใช่
ทำไมเมื่อเช้าไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
บางวัน ก็จะดีดตัวขึ้นมาแล้วแบบอย่าเพิ่งออกจากห้อง
มันดีมากเลยค่ะมันดีตรงที่แบบเราสามารถแบบทำอะไรก็ได้แบบเปิดเผย
แล้วก็เปิดเผยอยู่แล้วนะ
จูบแบบเป็นร้อยเป็นพัน
อ๋อ
แบบงานงานที่โคโม่อะ ทุกคนช็อก
ค่ะ
น่ารัก
แสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่เรื่องเล่าการเมืองค่ะคุณผู้ชมวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะเพราะว่าออกเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะไปร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สามสิบนะคะแต่ว่านี่คือภาพบรรยากาศก่อนออกเดินทางท่านนายกเนี่ยเรียกส่วนราชการมาถกแก้ปัญหาสามเรื่องด้วยกันค่ะหนึ่งในนั้นคือปัญหาหมูเถื่อนที่นายกนี่ออกอาการไม่พอใจอย่างมากด้วยนะคะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกับคณะก็เดินทางมาที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเพื่อที่จะเดินทางไปร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สามสิบจัดขึ้นระหว่างวันที่
ครับ
สิบสองถึงสิบเก้า พฤศจิกายนที่นครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐนะคะโดยที่ก่อนเดินทางท่านนายกก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถกแก้ปัญหาสามเรื่องก็คือการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนส่วยทางหลวงและมาตรการความปลอดภัยนักท่องเที่ยวที่ห้องรับรองของสนามบินนะคะ โดยเรื่องการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนนายกรัฐมนตรีได้หารือกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะปรากฏว่าเรื่องนี้ทำให้ท่านนายกถึงกับแสดงท่าทีไม่พอใจไล่บี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนื่องจากไม่พอใจการทำงานที่ล่าช้าไปฟังบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ ค่ะก็มีบอกว่าผมสั่งการไปแล้วก็ไม่ทำนะคะโดยหลังจากการหารือค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามพันตำรวจตรีสุริยาสิงห์กมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษถึงเรื่องที่นายกแสดงท่าทีไม่พอใจซึ่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็บอกว่าท่านนายกได้กำชับให้ทุกหน่วยบูรณาการดำเนินการให้ถึงที่สุดไม่มีละเว้นแต่ว่าไม่ได้ตอบว่าไม่พอใจเรื่องอะไรนะคะซึ่งก็บอกว่าตนได้รายงานความคืบหน้าการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทั้งสามกลุ่มก็คือบริษัทนำเข้ากลุ่มนายทุนและห้องเย็นทั่วประเทศซึ่งเบื้องต้น ดี เอส ไอ รับข้อสั่งการประสานตำรวจภูธรแต่ละจังหวัดและฝ่ายปกครองปูพรมตรวจค้นหาของกลางทั่วประเทศค่ะ
ส่วนอีกวงที่เป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาก็คือมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับซึ่งมีการเปิดเผยว่าจะมีการดึงตำรวจจีนเนี่ยเข้ามาลาดตระเวนในเมืองไทยเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวจีนหลังจากการหารือกับนายกรัฐมนตรีนะครับคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับก็เปิดเผยบอกว่าสำหรับเรื่องความปลอดภัยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจะทำงานร่วมกันนะครับกับทางททท.และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยในส่วนของนักท่องเที่ยวจีนจะพูดคุยกับสถานทูตจีนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เกี่ยวกับโครงการลาดตระเวนที่จะเอาตำรวจจีนจากประเทศจีนมาลาดตระเวนในประเทศไทยตามเมืองท่องเที่ยวหลังเมืองหลักแล้วก็เมืองรองนะครับเหมือนกับที่เคยประสบความสำเร็จที่ประเทศอิตาลีมาแล้ว นักข่าวเนี่ยพยายามสอบถามถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องใช้ตำรวจจีนเข้ามาในประเทศไทยผู้ว่าททท.ตอบว่าต้องการให้ตำรวจจีนเห็นการทำงานของประเทศไทยว่ายกระดับเรื่องของความปลอดภัยยังไงบ้าง ให้เขาเป็นกระบอกเสียงส่งต่อให้กับนักท่องเที่ยวจีนเพราะว่าคนจีนกลัวตำรวจมากถ้าเกิดตำรวจของเขาเนี่ยมาแสดงความมั่นใจในเมืองไทยก็จะช่วยยกระดับความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนอีกขั้นหนึ่งครับ
การคุยกับทางสถานทูตที่จะมีโครงการที่เรียกว่าโครงการลาดตระเวนโดยที่เราจะเอานักท่องเอ่อเอาตำรวจจากจากประเทศจีนเนี่ยนะคะสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยมาที่เมืองไทยในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเมืองหลักก็จะคล้ายๆกับที่โครงการลาดตระเวนเนี่ยก็เคยมีโครงการนี้ที่ทำในยุโรปแล้วเช่นอิตาลีนะคะเราก็จะได้เห็นว่าแล้วประเทศไทยเราเนี่ยเราได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการยกระดับความปลอดภัยอย่างไรบ้างก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนเป็นอย่างมากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีหลายมาตรการในการยกระดับความเชื่อมั่นเรื่องของมาตรการการพกพาอาวุธปืนเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนคลายความกังวลแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะให้ตำรวจจีนได้เห็นการทำงานของประเทศไทยว่าเรามีการทำงานในเรื่องของการยกระดับความปลอดภัยอย่างไรบ้างและเขาก็จะเป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นกระบอกเสียงที่จะส่งต่อให้นักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวจีนเองหรือคนจีนเนี่ยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาก็กลัวตำรวจมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าตำรวจเขามาแสดงความมั่นใจที่เมืองไทยแล้วเนี่ยอันเนี้ยในเรื่องของการยกระดับความความมั่นใจมันก็จะไปอีกขั้นหนึ่งแล้วจริงๆแล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ได้ผลมากในส่วนของตลาดยุโรปที่ได้เคยมีการทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะซึ่งประเด็นการดึงตำรวจของจีนมาลาดตระเวนในไทยเนี่ยก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากนะคะจนทำให้โฆษกรัฐบาลซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางไปสหรัฐกับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยถึงขั้นต้องออกมาชี้แจงส่งข่าวชี้แจงว่าข่าวนี้คลาดเคลื่อนค่ะแต่ก็ยังยืนยันถึงแนวคิดดึงตำรวจจีนเข้ามาช่วยตำรวจไทยนะคะโดยคุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีส่งข่าวในกลุ่มไลน์ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลค่ะชี้แจงว่าข่าวที่จะให้ตำรวจจีนมาตระเวนดูแลความปลอดภัยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงความจริงเพียงแค่มาร่วมมือทำงานและให้ข้อมูลเบาะแสเพื่อให้ตำรวจไทยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งเป็นคนละเรื่องกับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าไทยเป็นเอกราชทำไมต้องใช้ตำรวจจีนมาลาดตระเวน เรื่องที่มีลักษณะสร้างสรรค์เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเช่นนี้ทำไมต้องบิดเบือนและลากไปให้โยงกับเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศเช่นนั้นขออย่าได้เล่นเกมวาทกรรมทางการเมืองกันจนเกินกว่าเหตุเช่นนี้เลยเรามามุ่งสมาธิให้กับการทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนกันดีกว่าไหมครับพร้อมกับระบุว่าการประชุมที่สนามบินสุวรรณภูมิมีเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนนายกและคณะจะเดินทางนะคะซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตช.หารือเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวจีนค่ะโดยเฉพาะปัญหาความปลอดภัยจากคนจีนกลุ่มสีเทาที่เข้ามาสร้างปัญหาในไทยนะคะซึ่งก็มีการชี้แจงว่าทางสตช.รายงานว่าพฤติกรรมของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในมุมของคนจีนที่มาท่องเที่ยวเมืองไทยพบว่าพวกกลุ่มคนจีนสีเทามีความเกรงกลัวตำรวจจีนด้วยกันเองและนักท่องเที่ยวจีนจะรู้สึกปลอดภัยเป็นพิเศษจากพวกเกเรทั้งหลายที่เป็นคนจีนด้วยด้วยกันแต่มารังแกคนจีนที่มาท่องเที่ยวไทยหากมีตำรวจจีนมาช่วยดูแลเขาก็จะรู้สึกเชื่อมั่นเป็นพิเศษดังนั้นตำรวจของไทยจึงคิดว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการกำราบ กลุ่มจีนสีเทาก็คือการขอให้ตำรวจจีนเป็นผู้ช่วยในการปฏิบัติงานซึ่งปกติมีการทำงานร่วมกันของตำรวจสากลอยู่แล้วเพียงแต่ครั้งนี้แสดงออกให้เห็นชัดเจนขึ้นเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไทยได้รับข้อมูลและเบาะแสที่แม่นยำรวดเร็วขึ้นค่ะซึ่งตำรวจจีนมีข้อมูลและเบาะแสพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจไทยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และพร้อมที่จะให้ข้อมูลชี้เบาะแสล่วงหน้าป้องกันไม่ให้พวกคนจีนที่คิดไม่ดีมาก่อเหตุและทำให้เสียบรรยากาศในการท่องเที่ยวในไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวจีนก็จะมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ส่วนเรื่องของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หลังจากที่นายกแถลงไปวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าหลังจากแถลงไปแล้วเนี่ยกลับถูกตั้งคำถามมากขึ้นนะครับในอีกทางหนึ่งทางปปช.ตอนนี้ก็ต้องขอรายละเอียดมาเพื่อที่จะจัดทำในเรื่องของการดำเนินโครงการ แล้วก็มีข้อเสนอแนะต่างๆให้ชัดเจนก่อนเนี่ยนะครับทางคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าหลังจากที่นายกแถลงความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วทางปปช.จะขอรายละเอียดการดำเนินโครงการดังกล่าวอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเพื่อให้คณะกรรมการศึกษาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ปปช.ตั้งขึ้นได้ศึกษาครับเพื่อทำความเห็นและก็ข้อเสนอแนะออกมา โดยคณะกรรมการศึกษาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะต้องทำให้เสร็จก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มดำเนินโครงการเพราะถ้าเกิดทำออกมาทีหลังเนี่ยก็ไม่เป็นประโยชน์ซึ่งทางคณะกรรมการก็ต้องดูรายละเอียดในทุกจุดรวมถึงเรื่องการกู้เงินเพื่อมาใช้ในโครงการดังกล่าวว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่
เรื่องการกู้เงินเนี่ยก็เป็นอีกกระบวนการหรือวิธีการหนึ่งที่รัฐบาลจะนำมาใช้ มันก็อาจจะมีเกี่ยวเรื่องกฎหมาย เรื่องการที่ต้องเงิน เอ่อไม่สร้างหนี้สาธารณะหรืออะไรต่างๆนะฮะจำนวนเท่าไหร่ยังไง และมันมีข้อกฎหมายกำหนดไว้ว่าให้กู้เกินเพดานไหมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดอีกนะฮะที่จะต้องไปพิจารณา
คือจะต้องมีการขอข้อมูลจากทางรัฐบาลไหมคะ หรือว่าดูแค่จากที่เขาแถลง
คงผมคิดว่าต้องต้องขอรายละเอียดมากกว่าครับเป็นทางการเพราะเรื่องการแถลงนี่เป็นเรื่องหนึ่งนะครับคงเอามาใช้เป็นแบบเป็น ที่จะเป็นข้อเสนอแนะหรือวิชาการไม่ได้มันต้องเป็นเอกสารหรือเป็น paper ที่รัฐบาลจะทำจริงนะถ้าเป็นอย่างนี้วิธีการทำทำอย่างนี้นะนะมีการเสนอเรื่องเข้าครม.ว่าจะไปออกประกาศเป็นพรบต้องผ่านสภาไหมยังไงไหมอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดทีหนึ่งที่ว่าคงต้องต้องดูทุกจุดนะครับตั้งแต่กระบวนการขั้นตอนแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นโครงการที่สามารถทำได้หรือไม่ได้หรือจะมีการทุจริตอย่างไร นะครับต้องรอข้อมูลแล้วก็การศึกษาวิเคราะห์
ส่วนทางด้านของคุณชัยชนะเดชเดโชรักษาการรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าตั้งแต่คุณเศรษฐา หาเสียงไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเกิดคำถามว่าจะเอาเงินมาจากไหนตอนแรกบอกว่าไหนจะไม่กู้เงินไงสุดท้ายก็กู้เงินคุณชัยชนะเนี่ยบอกว่าเมื่อนายกพูดแล้วจึงกลับคำพูดไม่ได้แต่ว่าโครงการนี้เหมือนกับไปกลับไม่ถึงกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะฮะยิ่งนับวันเนี่ยคุณเศรษฐาก็ยิ่งเหมือนศรีธนญชัยเพราะเปลี่ยนคำพูดทุกวัน
ตอนหาเสียงเนี่ยเขาพูดชัดเจนว่าการที่จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเขามีที่มาของเงินตัวนี้จะหารายได้ได้และจะไม่กู้เงินนะครับพอเมื่อเป็นรัฐบาลเนี่ย คุณเศรษฐาเนี่ยกับกับคำพูดเหมือนศรีธนญชัยก็คือว่าเมื่อหาช่อง ได้เนี่ยก็จะกู้เงินออกพรบเงินกู้เพื่อมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็จะโยนบาปความผิดเนี่ยให้กับสภาผู้แทนราษฎรอ้างว่าถ้าเข้าสภาแล้วสมาชิกสภาไม่โหวตให้พรบนี้ผ่านก็จะตีตกก็จะอ้างว่าสภาไม่รับเขาผลักดันนโยบายนี้แล้วเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่พูดไว้เนี่ยอาจจะกลับคำพูดไม่ได้แล้ว แต่ก็ไปไม่ถึงความฝันในสิ่งที่พูดไว้ครับผมก็เลยมองว่า นโยบายนี้กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะครับและคุณเศรษฐายิ่งนับวันเนี่ยก็เปรียบเสมือนศรีธนญชัยยิ่งทุกวันปรับเปลี่ยนคำพูด วันละเรื่องวันละเรื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกค่ะ